สบันโอ้มันหมดเลย
สวัสดีเช้านี้กันทุกๆคนครับผม พาทุกคนได้มาติดตามบ้านนะครับบ้านโมเดิร์นสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวระเบียงด้านหน้าราคาเหมารวมก็หมายถึงค่าวัสดุอุปกรณ์รวมถึงค่าช่างนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเจ้าของบ้านพร้อมเข้ามาอยู่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าเราจะตกลงกับเจ้าของบ้านยังไงนะครับอย่างเช่นพวกเตียงนอนพวก
ตัวนี้
พัดลมอะไรทำนองนี้นะครับก็หมายถึงหลักๆเลยคือตัวบ้านพร้อมห้องอะไรทำนองนี้แหละนะครับหกแสนห้าหมื่นบาทครับ เริ่มต้นเริ่มต้นทำทำบ้านหลังนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับจริงๆควรที่จะเสร็จตั้งแต่เมษาแต่ว่าติดโควิด สิบเก้า ช่างก็เลยมาไม่ได้ตอนนี้ น่าจะเหลือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับทาสีแล้วแล้วก็ตามที่เห็นครับ แบบนี้เลย อืม พ่อของเจ้าของบ้านลุงเนย ชื่นชมผลงานอยู่ บริเวณด้านหน้าเป็นแบบนี้ครับนี่ครับข้างบนเชิงชายนะครับนะทาสีเม็ดมะขามครับตามที่เห็น ค่อนข้างจะละเอียดนะครับเมื่อ ตอนแรกเป็นสีขาวครับแต่จากนั้นก็ยิงน็อตยิงอะไรอุดรอยโป้แล้วก็ทาสีเรียบครับโอเคเลยนะครับการเก็บงานของช่าง เห็นไหมครับดูแล้วมัน เท่าที่เห็นครับเรียบร้อยครับนี่ ตามนี้ครับ บริเวณด้านหน้าครับด้านหน้านี่กว้างเจ็ดเมตรครับแต่ละล็อกอยู่ที่ สามจุดห้า เมตรนะครับ เป็นประมาณนี้ครับเดี๋ยวจะดูในมุมกว้างกันหน่อยนะครับ นี่ครับบริเวณด้านหน้าเป็นแบบนี้ครับ แต่ละล็อกกว้าง สามจุดห้า เมตรครับก็จะอยู่ที่เจ็ดเมตร เป็นแบบนี้ครับ ก็เหลือนิดหน่อยครับเดี๋ยวรอดูตอนที่เสร็จว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสีเป็นสีเทานะครับ สีเทาจางๆนะครับ บริเวณด้านข้างก็ตามที่ได้เห็นเมื่อกี้นะครับ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นก่อนที่จะเสร็จงานนะครับ เจ้าของบ้านอาจจะดูอยู่ก็ได้นะครับเพราะเจ้าของบ้านอยู่ชลบุรี ก็พาทุกคนได้มารีวิวดูความเคลื่อนไหวครับเพราะว่ามีหลายๆคนรอดูอยู่นะครับ ทีมช่างนี้จะรับเหมาทั่วไทยนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเบอร์โทรช่างผมจะลงไว้ด้านล่างวิดีโอนะครับแต่ละพื้นที่แต่ละเขตก็ราคาอาจจะต่างกันนะครับขึ้นอยู่กับค่าวัสดุอุปกรณ์รวมถึงค่าช่างค่าแรงในแต่ละพื้นที่ด้วยนะครับแต่ว่าตรงนี้พิกัดตรงนี้อยู่ที่บ้านลันแต้ อุดมสุขตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ หกแสนห้าหมื่น บาทพร้อม ค่าแรงค่าช่างนะครับทุกอย่าง ตามที่เห็นนี่ครับ อาจจะมีเพิ่มเติมบ้างอันนั้นก็คือรายละเอียดที่จะเป็นปลีกลึกลงไปนะครับซึ่งเจ้าของบ้าน กับช่างก็จะคุยกันว่าต้องการส่วนไหนเพิ่มเติม ทาสีเกือบจะเสร็จแล้วครับวันนี้พาทุกคนมาติดตามดูนะครับว่าเป็นอย่างไรแบบไหน ตามนี้ครับ ด้านข้างด้านหลัง ก็เหลือนิดๆหน่อยๆครับนี่อันนี้คือบริเวณด้านข้างอีกฝั่งหนึ่ง เป็นประมาณนี้ ก็รอดูเรื่อยๆครับถ้าเสร็จแล้วสีจะเป็นอย่างไรแบบไหน เป็นประมาณนี้ อันนี้คือขนาดยังไม่เรียบร้อยครับแต่ก็ถือว่าดูแล้วสบายตานะครับ แบบนี้เลย ข้างบนเชิงชาย ระบบฟงระบบไฟ โอเคอยู่นะครับ ด้านหน้า ต่อไปเดี๋ยวจะพาทุกคนเดินเข้าไปดู ในตัวบ้านครับว่าจะเป็นอย่างไร เนี่ยบางท่านก็บอกว่าถ้ายกสูงกว่านี้จะดีก็แล้วแต่ครับว่าท่าน จะเหมาะแบบไหนอย่างไรก็ ลองเอาเป็นข้อมูลในการที่จะตัดสินใจในการที่จะทำบ้านนะครับวันนี้ผมก็พาทุกคนได้มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างอีกหนึ่งหลังครับนี่ครับเป็นประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังเก็บรายละเอียดกระเบื้องเล็กๆน้อยๆอยู่นะครับ อ่าตรงนี้ครับเป็นกระเบื้องบริเวณด้านหน้า สีอุปกรณ์ก็ยังคง หลงเหลือวางไว้อยู่นะครับด้านในด้านในเป็นสีฟ้าครับเจ้าของ เลือกเป็นสีฟ้า ดูกันหน่อยครับ ข้างในก็น่าจะมีการทาอีกรอบครับเพราะว่าตอนนี้คือน่าจะเป็นแค่รอบแรกมันก็ยังคงเห็น ลายลายอยู่นะครับมันยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นเพียงแค่รองพื้นรอบที่หนึ่งเท่านั้นไม่ใช่รอบที่หนึ่งน่าจะเป็นรอบที่สองครับรอบแรกนี่จะเป็นสีขาวนะครับ ข้างบนนะครับตอนนี้คือไฟโอเคทำงานได้แล้ว ประตูนะครับประตูด้านหน้านี่จะเป็นประตูบานไม้ครับเห็นละ นะครับ ห้องนอนครับห้องนอนขนาดสามห้องนอนครับแต่ละห้องก็คือสามคูณสามเมตร นะครับ ข้างในเหมือนกันทุกห้องนะครับ เป็นแบบนี้ขนาดความกว้างความยาวเท่ากัน เดินเข้ามาด้านในครับนี่เลย ต้องมีการทาอีกรอบนะครับนี่นี่ขนาดยังไม่ได้เสร็จสิ้นนะครับก็ยังคงรู้สึกว่ามัน เรียบร้อยนะครับ ปลั๊กไฟตรงนั้นก็จะเป็น ที่ ใส่ในเรื่องของการที่จะติดพัดลมครับ หน้าต่างหน้าต่างจะเป็นแบบนี้ครับ หน้าต่างก็จะมีในเรื่องของ ที่มันเป็นมุ้งลวดด้วยนะครับ เป็นแบบนี้ เปิดยังไงเนาะ <laughs> เหมือนจะเปิดไม่เป็นเลย ปิดไปแล้วนะครับไม่เป็นไร นี่ครับเป็นประมาณนี้ครับ โอเคกันเลยทีเดียว ตามที่เห็น เป็นประมาณนี้ แบบนี้ครับ ข้างบนบ้านก็จะเป็นประมาณนี้ สีฟ้าครับ เป็นแบบนี้ครับ นี่ ในห้องที่สอง โอเคเลยทีเดียวนะครับใช้ได้นะครับสวย นะครับขนาดยังไม่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะรอดูตอนที่มันเสร็จอีกครั้งหนึ่งว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เป็นประมาณนี้ฮะ ถัดจากนั้นครับก็เดินทะลุมาบริเวณห้องครัวครับห้องครัวก็จะเป็นแบบนี้ ประตูแต่ละบานจะไม่ชนกันนะครับจริงๆอันนี้มันออกเยื้องๆนะครับเนี่ยเป็นประมาณนี้ มันจะไม่ได้ทะลุเข้าหากันเพราะบางท่านก็จะถือว่าถ้าประตูทะลุเข้าหากันมันจะไม่ดีประมาณนั้นแหละนะครับ หลอดไฟข้างบนห้องครัวครับก็จะมีสองหลอดด้วยกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของบ้านจะต้องการในรูปแบบไหนครับก็สามารถที่จะสั่งช่างผู้รับเหมาได้ นี่ครับข้างบนเก็บรายละเอียดโอเคแล้วนะครับ ห้องครัวซิงก์ก็เหลือนิดๆหน่อยๆครับนี่เลย เป็นประมาณนี้ นะครับซิงก์ในการที่จะ ทำอาหารล้างจานพวกนี้แหละนะครับ หน้าต่างความกว้างของห้องครัวอยู่ที่ประมาณ สามคูณเท่าไหร่เนี่ยสามคูณห้าเมตรโดยประมาณนะครับ เป็นประมาณนี้ความกว้างความยาวก็สามารถที่จะคุยกับช่างผู้รับเหมาได้นะครับว่าต้องการเท่าไหร่อย่างไร ประมาณนี้ครับ ซิงค์ล้างจาน นะครับทางนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ชั้นในเรื่องของวางวางเตาแก๊สนะครับ เตาแก๊สอันนี้ช่างก็ยังไม่ได้ใส่นะครับ อยู่ในรังนี้อยู่นะครับเป็นแบบนี้ครับ นี่เลยเป็นแก๊สแบบนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกันประมาณนี้แหละนะครับ ประมาณนี้ครับ รอดูว่าเสร็จสิ้นแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ สีกระเบื้องเจ้าของบ้านก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าต้องการในรูปแบบไหนนะครับ เป็นกันประมาณนี้ เนี่ยครับ แบบนี้เลยสวยงามดูแล้วสบายตานะครับ ฝั่งด้านนี้ห้องน้ำก็เหลือนิดๆหน่อยๆครับ เหลือใส่ประตูแล้วก็เหลือ การต่อท่อระบบน้ำก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วพร้อมใช้งานนะครับ อย่างที่พาได้เดินดูหลายๆรอบนะครับเป็นประมาณนี้ แบบนี้ครับ อันนี้คือ ภายในห้องน้ำครับดูหรูหราเหมือนกับโรงแรมครับ เป็นประมาณนี้ ตรงนี้ก็ ที่เหลือช่องว่างไว้อันนี้ก็น่าจะเป็น อ่างล้างหน้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ นี่ครับก็ยังคงอยู่ยังไม่ได้ใส่นะครับยังเหลืออยู่ ห้องด้านนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ ห้องน้ำนะครับที่เป็นห้องอาบน้ำกระเบื้องภายใน ตามที่เห็นครับ เครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็ฝักบัว นี่ครับ โอเคกันเลยทีเดียวนะครับ เป็นแบบนี้ นี่ครับกระเบื้องก็สามารถที่จะคุยกับผู้รับเหมาได้ว่าจะต้องการในรูปแบบสีไหนอย่างไรนะครับ เป็นประมาณนี้ เห็นไหมครับสองห้องนี้จะสีพื้นจะไม่เหมือนกัน ฝั่งด้านนี้จะออกสีเขียว ส่วนฝั่งด้านนี้ก็จะออกนี่ครับ สีโอรสโอรสประมาณนี้แหละนะครับก็ลอง เลือกหลายๆแบบดูนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจสร้างบ้าน เพราะว่ากว่าที่เราจะได้บ้านแต่ละหลังมันก็ต้องเก็บเงินมาบางคนก็อาจจะเป็นตลอดทั้งชีวิตนะครับกว่าที่จะมีบ้านหนึ่งหลัง บางคนก็มันต้องใช้งบประมาณเยอะนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าพาทุกคนมาดูเพื่อที่จะเป็นแบบอย่างในการที่จะตัดสินใจในการที่จะเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ หรือไม่ก็ บอกในเรื่องของทีมช่างนะครับ ที่เราจะนำไป จ้างเหมาต่อไปนะครับนะครับ ทีมงานนี้นะครับโอเคนะครับ ห้องครัวเห็นไหมครับ ยังไม่ได้เรียบร้อยเท่าไหร่ยังยังเหลืออีกนิดหน่อยครับ การเก็บงานนะครับก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ วันนี้ก็ พาทุกคนได้มาติดตามดูครับนะครับก็ยังคงเหลือในเรื่องของ ไฟนิดๆหน่อยๆที่เป็นการ เก็บปลั๊กไฟแล้วก็ทาสีกระเบื้องเหลือไม่มากครับ สิ้นเดือนนี้คาดว่าน่าจะเสร็จสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง ครับก็พาทุกคนได้มาดูกันนะครับโอเคนะครับรอดูตอนที่เสร็จนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนกับบ้านหลังนี้ครับ หกแสนห้าหมื่น บาท ราคาเหมาช่างอุปกรณ์ พร้อมอยู่สวัสดีตอนเช้าทุกๆคนครับ สวัสดีครับ